เช้านี้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ดูหมอกแรงมากค่ะบ้านฉัน ดูดิสวยงาม ดูข้างนอกมันจุดไฟอีกแล้วควันมาเลย ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกแกชอบจุดไฟ เฮ้ยดู เห็นไหม มีควัน ในกล้องเห็นปะวะ ฉันพูดควันออกปาก อากาศเย็นจัด กล้องแม่งไม่เห็น ดูบัวฉันเป็นบัวตูมนะจ๊ะ เอาเห็นไหม ความจริงมีสองอ่างนะเฮ้มีสองดอก อีกอ่างหนึ่งทำไมมันดูสลึมสลือวะ กุหลาบฉันกำลังจะคลอดหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้สายนิดหน่อยเพราะว่าสระผม แต่ก็ไม่ได้สายหรอก ไปทำงานอะ เห็นไหม เห็นหรือเปล่า เห็นไหม มีควันออกปาก โชว์ควันออกปาก มีใครเห็นมั้ง ที่บ้านมีต้นไม้เยอะค่ะ ควันออกปากเห็นไหม มีควันออกปาก มีควันออกปาก โอเคไปทำงานก่อนนะจ๊ะ หลังจากที่เลือดหยุด เราก็จะมาแลกกรอกใบสมัคร ชิวๆทีละใบสองใบสามใบ ช่วงนี้กำลังเห่อนะ ถึงด่านที่18แล้ว มันมีอยู่120ด่าน ถ้าเล่นหมดแล้วเราจะเล่นอะไรต่อ นี่ขนาดปลดนู่นปลดนี่ไปตั้งเยอะแล้วนะ ก็ยังมีอะไรมากวนใจอยู่เสมอ เฮ้ย เบื่อจังเลย ต้องถูกหวยกี่ร้อยล้าน กินข้าวเสร็จแล้วตอนเที่ยงเป๊ะเลย รอส่งข้อสอบต่อ กรีดตาเพราะว่าตามันตกก็เลยต้องทำให้มันดูแบบกระดกขึ้นหน่อยชิวๆโอ้ยอิ่มอ้วกแตก เดี๋ยวค่อยทำคลายเครียดก่อน วันนี้นั่งซ้อนน้องมาจะทำงานบ้านเดี๋ยวหุงข้าวไว้ก่อน ความจริงหม้อก็ไม่ได้เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวเช็ดฝุ่นซะหน่อย มันไม่มีฝุ่นหรอกแต่ว่า เพื่อความอนามัยเพราะเราไม่ได้อยู่บ้านนานมากไม่ได้ทำกับข้าวไม่ได้ทำอะไรเลยต้องเคลียร์อาหารเคลียร์อะไรโอ้เยอะแยะสารพัดจะเป็น แต่ก่อนอื่นต้องทำความสะอาดก่อนเมื่อวานทำห้องนอนแล้วใช่ไหมเศษ1/4ของบ้านนะอย่างที่บอก วันนี้ก็จะทำแล้วทำกับข้าวตุนไปด้วยได้ไม่ต้องสั่งข้าว ก็ดีเหมือนกันประหยัดคุ้ม นี่ก้อนใหญ่ใจต้องนิ่ง โคตรนิ่งอะตอนเนี้ย จะเป็นล้านละมั้งโอเค งั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ถ้าทำเร็วก็จะได้ไปโรงยิมด้วยจะได้ไปออกกำลังกาย เธอดูดิ หนูบุกอาละวาดบ้านเราอีกแล้วอ่ะ วันนี้มันกัดหลอดไฟเลย เห็นป่ะไฟอ่ะ มันจะมีโคมที่เป็นรูอย่างนั้นอะมันกัดโคมสแตนเลสจะลงมาเลยแต่อยู่ชั้นหนึ่ง ถ้าเป็นชั้นสองอีกเราคงไม่ได้นอนแบบทุกครั้งแน่ๆเลย ตอนนี้คือเปิดไฟรอบบ้านเลยดูดิ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนนะ แล้วก็แค่มองว่าบ้านเราสว่างจังเลย เดี๋ยวเราก็ขึ้นมานอนละเราก็ปิดไฟ บ้านเราก็ยังสว่างอยู่เห็นไหม <laughs> สงสารตัวเอง นอนละ